ขอขอบคุณครับในเรื่องของสภาพลเมืองเนี่ยซึ่งท่าน คุณชาญเนี่ยคุณชาญสัตยานนท์เนี่ยท่านก็ได้ให้เกียรติมา นำเสนอเรื่องของสมุดปกขาวด้วยตัวท่านเองนะครับซึ่ง ก็ขอต้องขออภัยเนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัดในเรื่องสมุดปกขาวเนี่ยเป็นแนวทางการพัฒนาจังหวัด ซึ่ง นำเอา ศักยภาพอาชีพหรืออุตสาหกรรมที่มีศักยภาพของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย มาพัฒนาเพื่อที่จะให้เป็น อาชีพหรือ อุตสาหกรรมที่สามารถพึ่งพาทางเศรษฐกิจได้ตอนนี้เราเพิ่งไปพึ่งพาเรื่องของการท่องเที่ยวและบริการอย่างเดียวนะครับถึงร้อยละเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ร้อยละเก้าสิบกว่าซึ่งทำให้เกิดประสบปัญหาเหมือนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าพอไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็เจอปัญหาเรื่องของการยากจนเฉียบพลันขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาอุตสาหกรรมต่างๆที่ทางสภาพลเมืองได้นำเสนอเนี่ย ไม่ว่าเรื่องของ มารีนาฮับนะครับหรือ Wellness Tourism หรือเรื่องของ Gastronomy หรือเรื่องของ Sport and Event นะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆเรื่องของทูน่าเรื่องของ Education Hub เหล่านี้ครับมันจะช่วยให้เศรษฐกิจจังหวัดภูเก็ตเนี่ย มีความยั่งยืนแล้วก็ทุกสาขาอาชีพเนี่ยก็จะ มีความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องไปรอพึ่งพานักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาอย่างเดียว อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีช่วยกันคิดช่วยกันทำสภาพลเมืองก็เป็นสาขาหนึ่งที่ เป็นองค์กรอิสระที่จะช่วย ให้การ การการคิดเห็นการเสนอแนวทางต่างๆนั้นเป็นกลางนะครับไม่เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ครับก็ขอขออยากให้อยากให้สภาพลเมืองเนี่ยนะครับขับเคลื่อนเรื่องอื่นๆเช่นในเรื่องของการ เส้นทางคมนาคมขนส่งป้องกันแก้ไขปัญหา รถติดหรือเรื่องของน้ำเสียเรื่องขยะมูลฝอยสภาพลเมืองเนี่ยมีส่วนอย่างมากในการผลักดันเพราะเป็นการรวมกลุ่มของคนซึ่งไม่มีผลประโยชน์ไม่ได้มีเรื่องของการเมืองไม่ได้มีเรื่องของ ความคิดเห็นที่ ที่ไบแอดหรือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการ ไม่ชอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเอียงเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราถือว่าสภาพลเมืองคือเป็นเป็นเป็นองค์กรที่รวมกลุ่มกันโดย ความสมัครใจด้วยจิตอาสานะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ
การที่ทางสภาพลเมืองภูเก็ตได้ทำการศึกษาแผนพัฒนาจังหวัด ห้า ปีเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ยื่นสมุดปกขาวให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่าน ณรงค์ วุ่นซิ้วนะฮะ แล้วก็ท่านเลยมี เห็นว่ามีประโยชน์ แล้วก็ต้องการให้ทางสภาพลเมืองภูเก็ตเนี่ยได้มานำเสนอ แนวคิดของ สมุดปกขาวให้กับกรมการจังหวัด วันนี้ก็เลยได้มา นำเสนอนะครับ ซึ่ง ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้เป็นท่านพิเชษฐ์ ปาณพงศ์เป็นประธาน การประชุมนะฮะ ท่านก็ได้เห็นว่ามีประโยชน์ และคิดว่าจะนำข้อมูลแนวคิดเหล่านี้ ไป ประชุมหรือเป็นเวิร์กช็อปกันอีกทีหนึ่งเพื่อให้ดูว่าในแต่ละแนวคิดนั้นเนี่ย สามารถที่จะขับเคลื่อนออกมาได้อย่างไรบ้างครับนะฮะ เพราะว่าทางเราเองก็เป็นลักษณะของการศึกษา ในทุก มุมก็คือพูดง่ายว่าเรา ศึกษาทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม มีทั้งสิบด้านนะครับซึ่งอันนี้อยากจะให้แต่ละคนเนี่ยลองดาวน์โหลดนะครับใน เราจะมีเว็บไซต์แล้วก็ในเพจของเราเนี่ย จะ มี คิว อาร์ Code ก็อยากจะให้ช่วยกันดาวน์โหลดแล้วก็ร่วมกันศึกษาดูนะครับ